สวัสดีค่ะใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะคะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันแถมยังมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะแต่ว่าพอถึงช่วงกลางสัปดาห์นะคะประเทศไทยตอนบนก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ค่ะในระยะ 2 วันนี้นะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพจากอากาศที่ร้อนขึ้นนั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้มวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมลงมามีกำลังอ่อนลงนะคะส่งผลให้กระแสลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งพัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนระยะนี้ก็มีกำลังอ่อนลงไปด้วยค่ะส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนช่วงนี้จะมีฝนลดน้อยลงนะคะในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งรวมไปถึงคลื่นลมโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะยังคงมีคลื่นลมค่อนข้างแรงโดยคลื่นจะสูงประมาณ 1-2 เมตรเนื่องจากกระแสลมที่ค่อนข้างแรงของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมค่ะระยะนี้ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและขอให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไปด้วยค่ะ เรากลับมาดูอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้กันนะคะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะระยะนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 10% ของพื้นที่ส่วนมากจะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของภาคค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 20-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้ก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะแต่ก็ยังมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากจะมีฝนทางตอนล่างของภาคค่ะอุณหภูมิระหว่าง 20-37 องศาเซลเซียส ภาคกลางระยะนี้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะอุณหภูมิจะอยู่ที่ระหว่าง 23-38 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันแต่ก็จะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งด้วยนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 24-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกระยะนี้อากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากฝนจะอยู่ตามแนวชายฝั่งนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 23-37 องศาเซลเซียสช่วงนี้ทะเลยังมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรค่ะห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะปิดท้ายบริเวณพื้นที่ภาคใต้ระยะนี้จะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ 30 ไปจนถึง 40% ของพื้นที่นะคะตั้งแต่จังหวัดระนองลงไปจนถึงบริเวณจังหวัดสตูลสงขลาค่ะโดยทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้จะมีลักษณะของฝนตกหนักนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 23-35 องศาเซลเซียสค่ะด้านฝั่งอ่าวไทยนี้นะคะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะแต่ว่าบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรเช่นกันค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนะคะระยะนี้คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ